เฮ้ยอาบน้ำอาบน้ำอุ้ยอาบน้ำของ ใช่ใช่ใช่ไปกินข้าวอ่ะ เห็นว่ามีร้านร้านที่แบบเอออร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมาก
ใช่ไหมอ๋อฉันก็เคยไปอยู่นะแค่ครั้งเดียวเองอ่ะ
เออ แค่ครั้งเดียวเอง
เออเออเพื่อนถึงแล้วปันปันปันถึงแล้ว
อะไรอะไรเพื่อนอะไรเพื่อน
ถึงแล้วถึงแล้วเนี่ยร้านเนี่ย
ถึงแล้วเหรอ โห
ร้านของหวานเนี่ย
เฮ้ย ร้านของเพื่อนเราสินะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้เฮ้ย
น่าเก็บเงินดีกว่า
เฮ้ย
เพื่อนเดี๋ยวก่อนไปเลย โอ้
เฮ้ยนี่นี่เพื่อนเพื่อน
เขาเลือกที่นั่งได้ที่นั่ง เราต้องโต๊ะไหนกันดีอะ
เอ่อเรานั่งโต๊ะ เอ่อ
โต๊ะนี้แล้วกันโต๊ะนี้ดีกว่าโต๊ะนี้
เบอร์สี่สิบห้าเพื่อนเบอร์สี่สิบห้าโต๊ะนี้แหละ
รับอะไรดีจ๊ะ เอามาม่านายสั่งเลย
โอ้โห เพื่อนทำไมนายสั่งเยอะจังเนี่ย
เอาน้ำ เออ เอาน้ำอะไรดีนะมีน้ำเขียวน้ำโค้กน้ำสไปซ์น้ำ
โหเพื่อน
เอาน้ำโค้กเอาน้ำ
แดงคะ
โห
โค้กสี่ที่
โอเคค่ะ
เอาแป๊บซี่ครับ เอาแป๊บซี่ แป๊บซี่เอาเอาโทษโทษโทษครับ
แล้วก็โอ๊ะโอ๊ะ
เอาเผื่อเอาดอกไม้
ผมผมขอเอาผัดกะเพราสองจานนะครับ โอเคค่ะ
เออ
ก็เอา ผัดกะเพราปลาทูอีกหนึ่งจานครับ
โอ้โห
แค่นี้แหละครับ
อ๋อ
โอเคครับฝากด้วยนะครับ
โอเคครับ ฝากหน่อยนะครับ เออ ไปดูหน่อยดีกว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนเฮ้ย เห็นว่า
เฮ้ยนี่ไงในคลิปอมมาม่าตัวอมมาม่าป่วน อี พี หนึ่งอ่ะ
เฮ้อจริงด้วย เฮ้ยเขาอัพคลิปใหม่ด้วยนะเนี่ย เฮ้ย ขอดูช่องคำซีเฮดดีกว่า
เฮ้ยดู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 ปันสายม้วนหน่อยก็ปันสายม้วนก็ลงเหมือนกันนะเนี่ย
มามามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคำซีเฮดเนี่ยเพิ่งลงอ่ะเออ
ทุกคนทุกคนคะรอสักครู่นะคะกำลัง
เออเพิ่งเออ ดูคลิปเสร็จแล้วอ่ะอย่างโหนกเลยอ่ะ
พี่คะอาหารมาส่งค่ะ
โอ้ย
ขอบคุณครับ
เราไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้ พี่หวานเราไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเรามีปลาแถมให้ด้วยเหรอ มีปลาแถมให้ด้วยเหรอ นี่โต๊ะพิเศษเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ไม่ต้องบอกแค่ขาเลย
โอ้ยอร่อยมากอร่อยมากอร่อยทั้งหมดสองร้อยบาทค่ะ
งำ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  เออ ฮะ อะไรนะ
สองร้อยค่ะ
สองร้อยโอเค
เออเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครเลี้ยงอ่ะแค่สองร้อยเองนะ
เออ
ใครเลี้ยงอ่ะ
เออ ใครเลี้ยงอ่ะ
อืมฉันมีมือถือโอนจ่ายก็ได้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันฉันดูในบัญชีก่อน
เพื่อนฉัน เพื่อนเพื่อนเพื่อนฉันชะเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนฉันฉันอยาก ฉันยังไม่อิ่มเลยอ่ะ ฉันได้กินกินแค่ปลาตัวหนึ่งเอง ขอน่องไก่หน่อยครับ ขอน่องไก่หน่อย
เอาเอาอีกเอาเอาผมขอปลาอีกครับ
น่องไก่น่องไก่ครับน่องไก่น่องไก่
ปลาโอเคค่ะ ผมขอปลาด้วยครับ
น่องไก่แล้วก็ ปลาตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับอืม
รอบ รอบนี้มาดูเขาทำดีกว่า
มามามา โอ้ยขอกินปลาก่อน
เนี่ยอุ้ยทองเต็มเลย
อืม เฮ้ยขอดู
แต่ว่านี้สามารถขโมยกินได้นะแต่ว่าไม่ทำหรอกเราไม่ใช่แค่คนชั่ว
พัสดุ ใช่
เข้าไปดูได้ไหมเนี่ยไม่ดูดีกว่าไม่เข้าไปดีกว่า
เฮ้ย
นี่ไง
แม่ค้า ที่ฉี่อยู่ตรงไหนครับ
ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายค่ะ
โอเคครับเฮ้ย
กลับไปนั่งที่รอดีกว่า
เฮ้ ย ขี้เกียจไปเดินที่ฉี่เว้ย
กลับไปนั่งที่รอดีกว่า
ไปฉี่ด้านนอกเอาแล้วกัน
เรื่องปั๊บคิดอะ
เฮ้ย
อาหารมาส่งค่ะ
เฮ้ ย
โอ้ครับครับครับผมขอปลานะของผมอ่ะ
อืม ครับครับ นี่ผมน้องไก่ดิ น้อง น้องปันสั่งสั่งน้องไก่นะเคน
เอ้าขอโทษเอาไป
อะไร อะไร โอ้ อาหาร
ทั้งหมดสามร้อยบาทค่ะ
เดี๋ยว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 นะเฮ้ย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 โอ้ย
เลยค่ะ
ผม โหได้ไก่โอ้โห ไก่สดสดเลยนะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไก่สดสด โหอร่อยมาก อร่อยอร่อยโอ้ อร่อยมาก ใช้ส่วนผสมอะไรบ้างครับเนี่ย
ไม่ได้ใส่สีขาวแล้ว กินด้วย ไม่สั่งสิ ผมขอเอาปลาทอดกรอบ
อ๋อแม่คะแม่คะกินกินไก่อิ่มแล้วกินไก่อิ่มแล้ว
แม่คะเอาปลาทอดกรอบครับ โอเคค่ะ
อ่ะ
เอาครับเอาถ้วยคืนไป
อืม
ยึบ รวยไปแล้ว
มี ให้กินอีกไหมครับเนี่ย
นั่งที่ละกันเพื่อน
แม่ค้าครับขอเค้กหน่อยได้ไหมอ่ะผมเดี๋ยว แม่ค้าผมขอสั่งเค้กหน่อยนะผมเอา
คุณเอาอะไรคะเมื่อกี้
ผม เมื่อกี้ผมเอาเค้กไปแล้วนะครับ
ปลาทอดกรอบ โอเคค่ะ
ค่ะ เงาผมเอาเค้กไปแล้วนะครับนะ
โอเคค่ะ
โอเคนะครับนะ
ปลาทอดกรอบใช่ไหมคะ
โอ้โห น่าจะอร่อยนะเนี่ยเค้ก
แม่ค้าก็บอกว่าหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท ทั้งหมดจะคิดตังค์เลยไหมคะ
เฮ้ย โอเคครับ
ทั้งหมดหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
โอ้โห
โอ้ อันนี้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว
โอนจ่ายได้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวของแม่ค้าก่อนแม่ค้าใช้อะไรจ่ายได้นะ ใช้
เพื่อนเดี๋ยว
สแกนจ่ายหรือใช้เงินสดก็ได้นะคะ
เพื่อน เพื่อน เพื่อนแล้วใครเลี้ยงอ่ะ
ใช้สแกนจ่ายกับโอน ใช้สแกนจ่ายกับ
สวยแล้วเพื่อน อุ้ยฉันไม่มีเงินในบัญชีเลยอ่ะ
จ่ายเงินสดได้นะคะ ก็ไม่มีอ่ะมีบาทนึง
โอ้ยบาทหนึ่งใครจะไปซื้อได้อ่ะ
ฉันไม่รู้อ่ะฉันกินอย่างเดียว พวกนายไม่มีใช่ไหม อย่าบอกนะว่า
เออ เออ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 
รู้ไหมฉันทำมาหากินนะเว้ย
เออไม่ ไม่ไม่ไม่
งั้นไปล้างจานถูโต๊ะทำนู่นทำนี่ให้เสร็จ
อ๋อครับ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 ไม่ ไม่ โอ้ยลำบากฉันอีกโอ้ย โอ้ยลำบาก โอ้ยโอ้ยครับครับครับ
ถูให้สะอาดเลยนะ
เฮ้ยเช็ดพื้นด้วยเช็ดพื้นอีลำบากฉันอีกคน เอ้
ดูให้หมด
โอ้โหยครับครับ